สวัสดีค่ะ จดทะเบียนสมรสแล้วจ้า ไฮโซลูกนัท ควงภรรยาคนสวย จดทะเบียนสมรสสุดเรียบง่าย หลังขอแต่งงาน หลังจากออกมาร่วมเคลื่อนไหวและร่วมชุมนุมกับคนรุ่นใหม่อยู่ในหลายม็อบสำหรับไฮโซลูกนัท ธนัท ประกาศจุดยืนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พร้อมร่วมผลักดันแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ล่าสุดไฮโซลูกนัทโพสต์เฟซบุ๊กและลงภาพคู่กับภรรยาป้ายแดงที่เพิ่งตัดสินใจเดินทางไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตบางกอกน้อย โดยไฮโซลูกนัทโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า หลังจากที่ขอแอนแต่งงานไปแล้ว ก็ยังหาเวลาคิดว่าเหมาะสมจริงๆไม่ได้เลย ที่จะลงรูปงานวันนั้น อย่างไรก็ดีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าทำให้เราเสียใจเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วเราสองคนมีกันและกัน จึงตัดสินใจจับมือกันไปจดทะเบียนสมรส พร้อมเพื่อนๆ คนสนิทและครอบครัว เป็นพยานที่สำนักงานเขต ในระหว่างวันทำงาน แล้วก็กลับไปทำงานต่อ มันเรียบง่ายและเติมเต็มหัวใจทำให้รู้สึกมีความหวัง มีพลังที่จะสู้ต่อไปเสมอ ที่รักของผม ภรรยาของผม แอนนา รักคุณนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ